จะเลือกผ้าม่านหรือมู่ลี่มาตกแต่งบ้านดี เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็คำตอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะตอบเป็นลักษณะเกี่ยวกับการใช้งานดีกว่า ความแตกต่างหรือข้อดีข้อเสียอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คุณสมบัติของมู่ลี่กับผ้าม่านเนี่ยเหมือนกันคือ บังแสงกับให้แสงผ่านเข้ามานะครับสำหรับการเปิดปิดการใช้งานนะครับ มาพูดถึงเรื่องผ้าม่านก่อนผ้าม่านเนี่ยข้อดีเนี่ยก็คือ ประหยัดทนใช้งานง่าย ใช้งานแบบยาวๆนะครับข้อเสียเนี่ยก็คือผ้าบางชนิดอ่ะมันเก็บฝุ่นมีการอมฝุ่นพวกนี้ก็ถ้าเกิดบ้านไหนมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เนี่ยก็ วิธีแก้คือนำมาปัดปัดหรือดูดฝุ่นทำความสะอาดก็ได้นะครับสักเดือนละครั้งก็ได้ก็จะช่วยได้นะครับ เป็นมู่ลี่และมู่ลี่เนี่ยข้อดีก็คือใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วแค่ปรับองศาใบมันก็เปิดปิดได้แล้วนะครับผมแล้วก็ ข้อเสียเนี่ยก็คือ ตัววัสดุที่เป็นไม้กับระบบกลไกข้างในเนี่ยมันมีหลายชิ้นส่วนราคาอาจจะสูงกว่าผ้าม่านนิดนึงครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลอง เลือกตามความชอบดูจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วแต่การใช้งานของเราว่าเราจะใช้งานในห้องนั้นๆน่ะในรูปแบบไหนก็เลือกวัสดุที่บังแสงเนี่ยตรงกับการใช้งานก็เพียงพอแล้วครับ